ยี่สิบสามสิบเก้า มันกักกันจังเลยลูก ยี่สิบสี่สิบเก้าอีกลูกเดียว ออก โอ้มันเครื่องนี่แตกหนึ่ง ยี่สิบยี่สิบสี่
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยลงลงลง ยี่สิบสอง มันขึ้นเรื่องฝ่ายด้วยกันยังสี่ลง อ้าวสองแต้ม อ๋อยี่สิบเอ็ด
ขานแต้มครับ ผู้ใดคือเนี่ย
เดี๋ยวหลังก็ตบหนาได้ปะ เดี๋ยวหลังก็ตบหนาได้ปะ
เปลี่ยนเปลี่ยนทีมใหม่
เป็นไงบ้างครับหัวหน้าครับ ร้อนไหมครับ
ชนะค่ะ
ชนะเหรอครับ เป็นไงบ้างครับหัวหน้าครับ
เดี๋ยวเรื่องเพื่อน ให้ใจก่อน
ดีว่าเป็นบ่ดีบ่เลย คือดี ให้บริการไหม ให้สั่ง
สวัสดีครับท่านผู้จัดการครับอ่านี่นนี่
คนอย่างนี้มันจะ
<laughs>